สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ AM15DY วันนี้มา พูดถึงปัญหา Connect Printer ไม่ได้นะครับ มันจะขึ้น error 0x00011b นะครับ อันนี้ผมจำลองในตัวเครื่องก็คืออีก อันนี้จะเป็นเครื่องลูกนะครับ ฝั่งนี้ นี้จะเป็นเครื่องลูกนะครับ ฝั่งนี้เป็นเครื่องแม่ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาให้ดู แป๊บหนึ่ง เนี่ย อันนี้จะเป็นเครื่องลูกนะครับ ก็ connect ไป แต่ว่ามันติด error ตรงนี้ นะครับ ซึ่งคลิปก่อนที่รีวิวไปนะครับ เป็นการถอนตัวอัปเดตของ Microsoft นะครับ แต่ว่าวิธีนี้ มาดูกันว่าต้องทำอย่างไรนะครับ นี้ connect ไม่ได้ เพราะว่าบางคนเจอปัญหาคือ เข้าไปแล้ว ถอนตัว อัปเดตไม่ได้ นะครับ เพราะว่ามันไม่ขึ้นตัว เนี่ยมันไม่ขึ้นตัว uninstall ให้เรา นะครับ แต่ว่าวันนี้มาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องลูกนะครับ โอเค ฝั่งนี้จะเป็นเครื่องแม่ นี่ตัวที่แชร์ไป ขั้นตอนนะครับ อันนี้มาทำที่เครื่องแม่นะครับ อันนี้ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ก็คือ 1 เปิดโปรแกรม Notepad นะครับ Notepad ขึ้นมา แล้วก็คัดลอกคีย์ อันนี้เข้าไปวางในตัว Notepad นะครับ แล้วก็ทำการ save ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ fix นู่นนั่นนี่ก็ได้นะครับ ชื่อ 789 อะไรก็ได้นะครับ จากนั้นให้เราคลิกขวา เนี่ยตามคำสั่งเลย แล้วก็สุดท้าย restart คอมหนึ่งครั้ง แล้วก็มาทำการ connect ดูอีกทีหนึ่งอ่ะเริ่มกันเลย อันนี้ผมจะคลิกขวา แล้วก็ new text document หรือว่า search ตัวนี้ก็ได้นะครับ คำว่า notepad ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นเปิดตัว text ตัว notepad ขึ้นมานะครับ เราก็มาดูที่คำสั่งเรา copy ตัวนี้ไป นะครับ คลิกขวาคัดลอก copy นะครับ แล้วก็มาวางที่ตัว notepad ที่เราเปิดขึ้นมาเมื่อกี้วาง paste ไป จากนั้นกด save นะครับ save as ไป อันนี้ผม save ที่หน้า desktop นะครับ เราก็พิมพ์ไปเลย save ชื่ออะไรก็ได้นะครับ error 11b ก็ได้ อ่ะ ประมาณนี้ก็ save ไปเลย ปิดตัวนี้ออกนะครับ นี่ยังอยู่ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ดูอยู่นี้นี่ คลิกขวา ไฟล์ที่เรา save ก่อนหน้านี้แล้วเลือกคำว่า rename หรือว่าเปลี่ยนชื่อนะครับ แล้วก็เติมนามสกุล reg เข้าไป .reg นะครับ แล้วจากนั้นก็ดับเบิลคลิกหนึ่งครั้งก็ copy ก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปเปลี่ยนก็ได้ copy นะครับ แล้วมาเปลี่ยนชื่ออันนี้ คลิกขวา rename แล้วก็ใส่เนี่ยตรงนี้นามสกุลไฟล์นะครับ ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมตรงคำว่า text เนี่ยให้เราเปลี่ยนเป็น .reg ครับ .reg นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายที่หน้าจอหนึ่งครั้ง แล้วก็เลือกมันจะบอกว่าให้เราเปลี่ยนหรือไม่ เราก็เลือกเปลี่ยนไป โอเคได้แล้ว อันนี้ลบไปไม่เกี่ยวละ เห็นไหมครับ ได้ไฟล์มาแล้ว ไฟล์นี้ ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าเป็นไฟล์ regedit แล้วนะครับ ให้เราคลิกขวาหนึ่งครั้ง แล้วเลือกนี่คำนี้ merge นะครับ อ่านว่าอะไร merge หรือเปล่านะครับ แล้วก็คลิกซ้าย รอ แล้วก็เลือกตอบว่า yes เข้าไป Are you sure อันนี้ต้องการนี้หรือไม่ก็ yes ไปนะครับ regedit edit แสดงว่ามีการกำหนดค่าในตัว regedit แล้วนะครับ เราก็โอเคไปนะครับ จริงๆไม่ไปกำหนดข้างในก็ได้นะครับ พิมพ์ว่า run แล้วก็พิมพ์ว่า regedit อันนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้อาจจะยากนิดหนึ่งเอาวิธีนี้โอเคเป็นอันเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เรา restart แล้วมาดูตัวหลังจากที่เราเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ว่า connect ได้หรือไม่ เดี๋ยวผมลอง connect ดูก็ได้นะครับ อันนี้เป็นไปที่เครื่องลูก กด connect ดู ยังไม่ได้ต้อง restart ก่อนนะครับ เพื่อเปลี่ยนค่า โอเคนะครับ อันนี้ผมปิดก่อน restart เครื่อง แล้วก็ทำการ restart ตรงนี้นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อ โอเคนะครับ หลังจากที่เรา restart เครื่องแล้ว เดี๋ยวผมจะลอง connect ดูนะครับ อันนี้ผมจะรีโมทเข้าไปที่เครื่องลูกนะครับ มาแล้วนะครับเราไป Connect ดู นี่จะเป็นเครื่องลูกนะครับ ลองสังเกตดู นะครับกำลังเชื่อมต่อแล้ว ก็ install driver ไป สำหรับคนที่เคยเชื่อมต่อแล้วก็ไม่ต้อง install นะครับมันจะรันอัตโนมัติให้เลย ก็ใกล้เสร็จแล้ว นะครับ อันนี้เป็นเครื่องลูกนะครับส่วนฝั่งนี้เป็นเครื่องแม่ นี่ที่แชร์ไป นะครับก็คือเราทำแต่ในส่วนของเครื่องแม่นะครับส่วนเครื่องลูกก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไร รอตัวเครื่องแม่เสร็จก็ค่อยมา connect เอาอ่ะโอเคได้แล้ว เรียบร้อย โอเคนะครับถูกใจไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยสำหรับนี้สวัสดีครับ ติดขัดตรงไหนก็ทักมาได้โอเคนะครับ